จากร้านขายลาบเนี่ยแกทำร้านขายลาบเพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้องแกตอนนั้นผมมานั่งคุยกับแกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้อง
อ่าฮะ ใช่
แต่ตอนนี้ร้านขายลาบแกทำเงินวันละแสนทำยอดขายวันละแสนเซอร์ไพรส์มาก
ก็ลูกค้าจะเข้าออกเข้าออก
วันละแสน
ก็เฉลี่ยก็ประมาณแปดหมื่นถึงประมาณแสนหนึ่ง
โอ้โห
ต่อวัน
ร้านขายลาบเด้อพี่น้องมันอยู่ที่ใจเนาะมันอยู่ที่ใจของเราตอนนี้เฮ็ดธุรกิจนี่อย่างไงทำทำทำธุรกิจอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอเราก็มีโรงทอเอง
มีลงทอเอง
มีโรงตัดโรงเย็บโรงสกรีนเอง
ลงสกรีนเอง
มีฝ่ายขายมีกาแฟ
กาแฟ
กาแฟสองเมไทย
ครับ
มีร้านลาบจิ้มจุ่มสามถึงสอง
สวัสดีจุงกะแมวบงโอนนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมป๋าสมานกาเมนนะครับหรือเสี่ยสมานกาเมนเนี่ย จากคนขับแท็กซี่นะกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านได้ยังไงต้องมาฟังจากปากเราต้องมาฟังจากปากเสี่ยสมานเองนะครับไม่รู้จะเรียกป๋าหรือเรียกเสี่ยผมเรียกเสี่ยดีกว่าอ่ะ ต้อง
เรียกพี่หมานก็ได้
เรียกพี่พี่หมานใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ ผม แบบคือจะบอกว่าไอดอลผมก็ผมก็พูดได้เต็มปากนะว่าไอดอลเพราะว่าการเริ่มต้นของของพี่หมานเนี่ยเริ่มต้นมาจากศูนย์เลยเนาะติดลบไหม
ถามว่าติดลบไหมในช่วงที่มันแย่มันก็ติดลบ
ติดลบ
อ่าใช่แต่เราก็มีต้นทุนจากลูกชาวนาจากพ่อจากแม่
คือเราสู้อยู่แล้ว
นั่นแหละ ใช่
อืมป้าป้าเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เพราะ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ใช่อุทุมพรพิสัย
อุทุมพรอุทุมพรนี่อำเภอคุณคุณเนี่ย
อุทุมพรพิสัย
เบอร์อำเภอบักซ่องป่ะ
อำเภอเดียวกัน
อำเภอเดียวกัน
ใช่ไก่ซอง
<laughs> อำเภอเดียวกันเด็กไอ้ซองอย่าเบียดกันมันเด้อ
คุมอยู่กว่านั้น
<laughs> เรา คือผมอยากรู้จุดเริ่มต้นว่าจากคนขับแท็กซี่มารวยร้อยล้านได้ไงอ่ะเล่าให้ผมฟังหน่อย
คือ ถามว่ายังไงตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกเราก็จบมสาม
ครับ
เราก็ขึ้นรถไฟมานี่แหละมาจบก็ไม่ค่อยอยากเรียน
อืม
มาก็มาทำงาน เหมือนรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์
อ่า
แล้วมาเป็นเด็กรถส่งของ
อ่า
อ่ามาส่งน้ำแข็งมาติดรถส่งของอายุยี่สิบก็เริ่มขับรถ
ขับแท็กซี่
ขับแท็กซี่ ก็ขับแท็กซี่ได้ประมาณสิบห้าปี
อ๋อ สิบห้าปี
ใช่สิบห้าปีเลยมีแท็กซี่
โอ้ขับนานนะ
เคยมีแท็กซี่สักสามคัน
กี่คันนะ
สามคัน
สามคัน
ใช่
ขับจนมีแท็กซี่สามคัน
ใช่
อืม
แล้วทีนี้พอปีห้าสามตอนนั้น มันเรื่องการเมืองน่ะมันหนักใช่
เอ่อคือปีห้าสามยังขับแท็กซี่อยู่
ยังขับแท็กซี่อยู่
โอ้โหปีห้าสามนี้ผมร้องเพลงที่พัทยานะผมจำได้
ใช่
อ่า
นั่นแหละเรื่องเหตุบ้านการเมืองเราเลยออกไปขับแท็กซี่ไม่ได้ ก็เลยมา
อ๋อ
เห็นแฟนน่ะนั่งเย็บผ้าอยู่เราก็เลยลองดูว่าเอาเย็บผ้านี้ได้อะไรมั่ง มีจักรอยู่สามตัว
อ่า
เขาก็เย็บกับลูกน้องเขาคนหนึ่งเนี่ยเราก็เลยลองเย็บดูเย็บผ้า
เย็บเองทำเอง
เย็บเองเย็บเอง
อ๋อ
ใช่ลองหัดเย็บผ้าแล้วก็ลองอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยถามว่าได้ราคายังไง
ถามแฟน
ใช่เราก็เริ่มมาเราอยากทำแล้วสมมติว่าเสื้อตัวละห้าบาทประกอบตัวใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าวันหนึ่งถ้าทำทำได้ร้อยตัวเราก็ได้ห้าร้อยทำได้พันตัวเราก็คิดว่าเราได้ห้าพันคิด step ง่ายๆเลย
อ่า อ่า
ก็เริ่มทำก็ลงจากเพิ่มจากสามตัวเป็นห้าตัวเป็นสิบตัวขยับขึ้นมาทีละสามเดือน
อ่า ก็รับลูกน้องเข้ามาเพิ่ม
รับเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆห้าสามห้าสี่ห้าห้าเนี่ยก็ยังเย็บผ้าอยู่ตอนนั้นมีลูกน้องสี่สิบคนแล้วเย็บผ้าเฉยๆอ่าแป๊บเดียวคือคือสามปีอ่ะ
แป๊บเดียวเนี่ยนะ ไม่ สามปี
ใช่
มีลูกน้องสี่สิบคน
สี่สิบคน
โอ้โหถือว่าถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะเยอะมาก
ใช่ ห้าสามห้าสี่ห้าห้าพอปีห้าหกเราก็เริ่มไปขายไปขายเองเลยที่ตลาดโบเบ้
คือปกติก่อนหน้านั้นส่งหรือแบบไหน
อ่ารับงานเขามา
อ๋อรับงานเข้ามาทำให้เขา
ใช่ ทำให้เขาเขาตัดมาแล้วเรามาเย็บประกอบตัวเสื้อยืดอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ่าอ่า
ใช่เย็บประกอบตัวแล้วก็ส่งคืนเขา
ได้ได้ตัวเท่าไหร่นะได้ตัวเท่าไหร่
ได้ตัวห้าบาท
ตัวห้าบาท
ใช่จากเราได้เราเคยทำวันหนึ่งเคยทำได้ถึงเกือบหมื่นตัวนะ
อ๋อ หมื่นตัวนี่เป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินเท่าไหร่หมื่นตัว
คนสี่สิบคนเนี่ย หมื่นตัวก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาท
ใช่เพราะลูกน้องเราเยอะ
อืม
ตอนนั้นลูกน้องขยันเลิกงานตั้งแต่หกโมงเช้าเลิกงานห้าทุ่ม
ครับ ปา
ลุยลุยกับลูกน้องมากจริงช่วงนั้นน่ะ
ด อืม
ลุยกับลูกน้องลุยลุยแบบโอ้ทำงานเอาเป็นเอาตายก็เริ่มไปขายตอนปีห้าหกไปแรกๆก็ยังไม่ดี
ขายที่ไหน
ขายที่โบเบ
โบเบ้
ใช่ตลาดโบเบเลยข้างคลองไปตั้งแผงตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วหกโมงเช้าเก็บขายตลาดกลางคืนตอนเช้าแล้วก็มาวิ่งงานวิ่งงานเอามาเข้าร้านเย็บเราเพราะตอนแรกยังไม่ได้ขายดีเริ่มมาดีก็คือปีห้าเจ็ด
อ่า ปีห้าเจ็ดก็เร็วๆนี้นี่
เร็วๆครับปีห้าเจ็ดเริ่มขายจากเสื้อปั่นเพื่อแม่ปีแรกเลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าที่
เสื้อสีเหลืองเสื้อสีฟ้า
เสื้อเสื้อสีเสื้อสีฟ้าใช่ปั่นเพื่อแม่
อ่าครับ
Bright for Mom
ครับครับ
นั่นแหละก็เริ่มจุดตรงนั้นเลยทำตอนนั้นเยอะตอนนั้นทำอยู่ประมาณเกือบหกแสนตัว
อืม ป๊าดเดี๋ยวใช้เวลาไม่กี่ปีเองนะเนี่ยย้อนไปปีห้าเจ็ดเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วจากคนขับแท็กซี่เนาะแปดปีที่แล้วเริ่มขายดี
ใช่ ใช่ใช่เริ่มขายดี
อ่า ครับ
ผมทำอยู่ประมาณสี่เดือนก่อนวันแม่เนี่ยผมไปขายอยู่ประมาณเดือนเดียว
อ่า อ่า
นั่นแหละเป็นปีนั้นที่ผมขายขายไม่หมดแต่หักโลกกว่ามีแล้วผมมีทุนไปต่อ
อ๋อ
อ่ามีทุนไปต่อก็ถือว่าเยอะ
ทุกวันนี้ก็ยังเปิดร้านขายไอ้ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่
เปิด
ยังยังรับยังขายส่งอยู่
เรามีหน้าร้านก่อนโควิดเนี่ยผมมีสิบสองสาขา
โอ้โห
ที่ที่ร้านขายเสื้อผ้าอย่างนี้แหละ
ครับ
มีที่ลาวด้วยมีที่กัมพูชาด้วยมีที่แม่สอด
อ่า
มีที่ถนนเพชรบุรีมีที่ประตูน้ำขอนแก่นมีที่พม่ากรุงเทพมีแค่สามสี่สาขา
อ่า ฝาคือหลายสาขาเถอะ
ใช่
แล้วแล้วตอนนี้เหลือกี่สาขา
เหลือห้า
<laughs> ต้องลดลงมา
เจ๊ง
เจ๊ง
ใช่
อ๋อ
เจ๊งเจอโควิดไปไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่ใช่มันมีมันมีผลเยอะนะโควิดเนี่ย
ใช่ใช่มีผลเยอะ
ครับตอนนี้เฮ็ดธุรกิจนี่อย่างไงทำทำทำธุรกิจอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอเราก็มีโรงทอเอง
มีลงทอเอง
มีโรงตัดโรงเย็บโรงสกรีนเอง
ลงสกรีนเอง
มีฝ่ายขายมีกาแฟ
อืม
กาแฟสองมวยไทย
กาแฟ ครับ
มีร้านลาบจิ้มจุ่มสามเป็นสอง
แต่แต่นี่ร้านลาบผมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งผมมากินตั้งแต่สิบโต๊ะตอนโควิดตอนนี้ <laughs> มีกี่โต๊ะแล้วป่ะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าโต๊ะจากสิบโต๊ะเป็นห้าสิบเก้าโต๊ะผมมาเจอเมื่อกี้ผมเฮ้ยผมงง เฮ้ยทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าคนเฮาใจมันใหญ่อยู่แล้วใจมันใหญ่อยู่แล้วจากร้านขายลาบเนี่ยแกทำร้านขายลาบเพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้องแกตอนนั้นผมมานั่งคุยกับแกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อที่จะเลี้ยงลูกน้อง
อ่า ใช่
แต่ตอนนี้ร้านขายลาบแกทำเงินวันละแสนทำยอดขายวันละแสนเซอร์ไพรส์มาก
ก็ลูกค้าจะเข้าออกเข้าออก
วันละแสน
ก็เฉลี่ยก็ประมาณแปดหมื่นถึงประมาณแสนหนึ่ง
โอ้โร้านขายลาบเด้อพี่น้องมันอยู่ที่ใจเนาะมันอยู่ที่ใจของเรา
ต่อวัน คือลูกน้องเรามันก็โตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะคนเนี่ยเขามากินเขาก็บอกต่อ
อ่า
นะจากอาหารเราก็ไม่ได้แพงมาก
ครับ
นะแล้วก็น้ำแข็งเราก็ไม่ได้ชาร์จโซดาเราก็ไม่ได้ชาร์จอะไรมากมาย
ราคาราคาปกติเลย
อ่าเหล้ามาอ่านำเหล้ามาเปิดเราก็ไม่ได้เก็บค่าชาร์จค่าเปิดคุณนำเหล้ามาได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือลูกค้าก็จะปากต่อปากก็แรกๆมันไม่ได้นิ่งขนาดนี้หรอกแต่ทุกวันถามว่านิ่งไหมมันก็ยังไม่นิ่งหรอกอาหารมันเข้าใจป่ะมันถูกปากทุกคนไม่ได้
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
เออเราก็ต้องยอมรับในตรงนั้นว่าอาจจะชอบคุณไม่ชอบผมผมอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่แต่เอาจริงๆนะผมผมผมมากินทีไรผมประทับใจทุกทีบ่ได้ว่าย่องต่อหน้าเด้คันอยู่ใกล้บ้านนะผมมากินซุมื้อถ้าอยู่ใกล้บ้านผมจะมากินทุกวันแต่ผมอยู่ห่างกันเหลือเกินกับป๋าวันนี้ไม่ได้เจอกับพี่สมานเนี่ยประมาณหกเดือนแล้วมั้งเนาะครับเนาะ
ได้ได้ถึงอยู่
หกเจ็ดเดือนอ่ะ
แต่ก็เจอบ่อยอยู่เจอในเฟซใน YouTube ของคุณใช่ใช่
<laughs> นี่อยู่ดู <laughs> นี่คือคนลูกอีสานนะครับลูกอีสานที่ประสบความสำเร็จเนาะป๋าผมมองเราเป็นไอดอลสักวันหนึ่งผมจะพยายามที่จะ
มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะ
แต่ <laughs> รู้ว่าเหนื่อย <laughs> รู้ว่าเหนื่อยแต่ว่าเราก็อยากจะก้าวมาอยู่จุดนี้สักวันหนึ่งผมจะพยายามทำขอบคุณพี่สมานนะครับขอบคุณที่ให้ความรู้นิดๆหน่อยๆที่ให้ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆเนาะขอบคุณ
ผมว่ามันอยู่ที่ใจนะ
อยู่ที่ใจใช่ไหม
อ้อก็ทำได้
คนหนึ่งก็บอกว่าผมต้องทำได้บี้เดอะสกาก็บอกว่า
อือฮึ
ผมเชื่อว่าคุณทำได้
ใช่ก็ดูเราเห็นพัฒนาการไงเพราะคุณก็แค่ปีสองปีนี่นะ
ปีหนึ่ง
อ่าปีเดียวเนี่ยมาได้ไกลขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมาก
ใช่ไหมครับ
อ่าแล้วเรื่องโซเชียลมันจะบวกขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อ่าอย่าไปมีเรื่องเสียแล้วกัน
<laughs> คือจากลูกน้องเจ้า
ไอ้นั่นมันศิษย์ล้างครู
สิ <laughs> เรากู
เออมันไม่ฟังอาจารย์อย่างเงี้ย
ไม่ฟังหรอกเนาะ
เออมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออ
ก็ต้องใช้อันนี้ไปก่อนเด็กมันกำลังห้าวนะ ก็ต้องทำใจอ่ะ
<laughs> แต่ไปก่อนขอบคุณพี่สมานครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ